ตอนนี้อยู่กับช่องนันนี่ JO1 Official นะคะ เราอยู่กับช่องอะไรคะ พี่ยาวเป็นตะเบิงนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สัมภาษณ์พี่ยาวนะคะว่าเริ่มต้นการที่จะเข้ามาเป็นตลกนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่มาได้ยังไงคะ
เริ่มต้นนี่ แรกเนาะครับคือผมก็เฮ็ดงานมาโรงงานมาแต่ก่อนครับ
อืม
โรงงานมาแต่ก่อนยโสคือกันครับโรงงานอยู่ยโส
อืม
ก็เลยแบบว่าเฮ็ดมาหลายปีแล้วประมาณ10 ปี
โอ้ 10ปีสุดยอดมาก
งานยโสครับ แม่นก็เลยแบบอยากเปลี่ยนประสบการณ์ อยากเปลี่ยนเพราะว่าเราก็อยู่หั้นโดนมาแล้วนะก็อยากเปลี่ยนครับอีกอายุเราก็ยังน้อยๆอยู่
ค่ะ นี่ยังหนุ่มยังแน่น
อายุยังน้อยๆ แม่นเราก็เลยอยากเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ลองกันนะว่าก็เลยลองแต่ว่าตามที่จริงผมติดต่อเพิ่นโดนแล้ว
ค่ะ
ผมติดต่อแต่เพิ่นโดนแล้วแต่ก่อนโควิดพร้อมเลย
อืมก่อนโควิดก็เป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่แล้วแม่นบ่ค่ะ
แม่นผมก็เลยติดตามเพิ่นตลอด
อืม
แม่นก็เลยติดตามมาเลยว่า แต่ว่า ตามจริงอะผมว่าสิมาแต่โดนแล้วแต่ขึ้นอยู่อันผู้ปกครองเราจั่งซี้แหมครับ
ค่ะ
เพิ่นก็คิดนำเราแหน่จั่งซั้นจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ว่าไปเนาะลำมาอิหยังแบบว่า
ย้านบ่มีคนดูแลเต็มที่เพราะด้วยที่ว่าเราบ่คล่องตัวเนาะค่ะอืม
แม่น แม่นครับ แม่น ก็คิดโดนเติบอยู่ครับเพิ่นตัดสินใจให้มา
ค่ะ
แม่นพออันนั้นก็เลยแบบอ่อยๆผมก็อ่อยๆคือเราอยากได้ของเล่นซี้เนาะก็ค่อยๆอ่อยไปอ่อยไป
ค่ะ
ก็เลยเพิ่นก็ ลองเบิ่งเอ้ก็เลยให้ลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
ก็เลยมีโอกาส เลยบาดก็เลยได้มา
ได้มา
แม่น มันเป็นช่วงมื้อนั้นเพิ่นก็ ไปเล่นอยู่ยโสพร้อมพอดี
อืมใกล้บ้านพอดี
แม่นไปเล่นอยู่
ยโสนี่อำเภอใดค่ะ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมือง
แต่ว่าก็บ่แม่นอยู่ในเมืองดอกอยู่บ้านนอกคือเก่า
อยู่บ้านนอกคือเก่า <chuckles>
แม่นครับ อำเภอเมืองซื่อๆครับพี่น้อง
ค่ะ
ก็เลยได้โอกาสประมาณตี 2ผมไปเดินไปหลังเวที
อืม
เพิ่นกำลังอิหยังก็ สร้างคอนเทนต์ สร้างคอนเทนต์ไอ้เพลงซิงเกิล ฮักน้องไอ้สองเมาไหมครับ
อืม
แม่นฮักน้องไอ้สองเมา
ของพี่แดงจิตรกรเนาะค่ะเออ
แม่นครับก็เลยไปโทมพอดีบัดนี้ผมบ่คิดดอกว่าสิได้อั่น ได้เห็นเพิ่น พอไปโทมเพิ่นบัดมันก็เอิ้นพวกไปอั่นเล่นคอนเทนต์นำเพิ่นบัด
ค่ะ
ก็เลยได้เข้าคอนเทนต์นำเพิ่น ครับก็เลยเพิ่นก็เลยถามว่าอยากมาอยู่นำพ่อบ่ซั้นจั่งซี้บ่เพิ่นก็ถามเรื่องเขาเว้านำเพิ่นคือจั่งเขาอั่นเคยเว้านำเพิ่นว่าเราอยากมาอยู่นำเพิ่นจั่งซี้แหม
ค่ะ
แม่นแต่ว่ามันแต่ก็ขึ้นอยู่กับผู้ปกครองจั่งซี้แหมเป็นโอกาสของเรา
อืม
ก็เลยแบบก็เลยว่าอยากมาอยู่ครับ อยากมาอยู่จั่งซั้นจั่งซี้อยากมาอยู่เพิ่นว่าเพิ่นก็เว้าดีดีเดะเพิ่นเว้าแบบว่า
ค่ะ
บ่ลำบากดอกจั่งซั้นจั่งซี้ เราก็ คิดประมาณอยู่2 เดือนครับผมจั่งสิได้มาจั่งค่าได้มาพี้ได้
ค่ะ
2 เดือนครับได้มาเลยบัด คือแบบว่าอ่อยเอาก็ยังได้ของเล่นล่ะครับพี่น้องอ่อยเอาอ่อยเอา
<chuckles>
ก็เลยเพิ่นก็เลยว่า ไปก็ไปแล้วลองเบิ่ง เพิ่นก็บอกว่า ถ้ามาบ่ได้เอ๊ยถ้าไปบ่ได้ก็กลับคืนมา ว่า ว่าเราก็เลย ตกลงแบบว่า ยอมเราก็ครับในความเคารพของผู้ใหญ่แม่นบ่ล่ะครับ
ค่ะ
แม่นเราก็เลยแบบอดทนเอาลองเบิ่งลองเบิ่งว่าที่แรกก็บ่คิดดอกว่าสิอยู่รอดคือจั่งเพิ่นเว้าบ่น้อ เราก็บ่เคยได้อยู่จั่งซี้เนาะ
ค่ะ
เราเคยเฮ็ดแต่งานโรงงานจั่งซี้แหมครับ
ค่ะ ระยะเวลาที่อยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ โดนส่ำใดล่ะค่ะ
2 เดือนล่ะครับ
2 เดือนเนาะที่มา
เลาะๆช่วงจะปิดฤดูกาล
เกือบปิดวงเนาะค่ะเห็
แม่น
นที่เอาเข้ามา
แม่นครับ
พร้อมไอ้เงาะเนาะค่ะ
แม่นเงาะ
ไล่ๆกัน
ไล่กันประมาณแต่ว่าเงาะสิอยู่โดนกว่าอยู่หลายเดือนอยู่
อา ไล่ๆกัน ค่ะ หลายเดือน
แม่น ก็เลยแบบเงาะต้องไปรับครับเงาะไปรับ
อืมเงาะไปรับนะคะ
เงาะน้อยไปรับฮอดบ้านเลย
เงาะน้อยไปรับไปฮอดบ้านเลย
แม่น ก็เลยได้โอกาสเลยไปรับพอดีเพิ่นเล่นอยู่ช่วงอยู่ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดกับยโสก็ใกล้ๆกันอยู่
ค่ะ ใกล้ๆกัน
แม่นก็เลยได้โอกาสเพิ่นก็เลย ให้เงาะน้อยไปเป็นคนไปรับ
ค่ะ
นั่นล่ะครับก็เลยได้มาอยู่นำเพิ่นฮอดมื้อนี้ล่ะครับ แบบ คิดหลายคิดแบบว่า สิอยู่นำเพิ่นได้จักมื้อใดน้อจั่งซี้นะก็คิดคือกัน
ค่ะ
พอมาอยู่ลึงๆเราก็ คือจั่งแบบ คล้ายๆโรงงานล่ะแต่ว่าคนละอย่างซื่อซื่อ
ค่ะ
แม่นแล้วหมู่ก็หลายพร้อมแม่นบ่ล่ะแม่น หมู่ก็หลายหยังก็หลายมันก็ค่อยค่อย แบบ
พอปรับตัวได้อิหยังก็ลงตัวเนาะไปอยู่ที่ไหนแรกๆเราก็มีการปรับตัวทั้งนั้น
แม่น แม่นครับ แม่นครับ
ทีนี้ปรับตัวได้ก็
เราก็
อบอุ่น
แม่นเราก็กับอีกอย่างว่าเราแนวอยากแนวกินเพิ่นก็มีทุกอย่างแม่นบ่ล่ะแม่นที่นงที่นอนเขาก็มีมันก็มีครบ
ค่ะ คือว่าถ้าเราเฮ็ดงานโรงงานหรือถ้าเราบ่ได้อยู่นั่นเราก็ต้องเสียค่าเช่าห้องเสียค่ากินค่าหยังเนาะอันนี้คือเราก็
แม่น
ค่าแรงหรือหยังเราก็เหลือเบิดทุกบาทอืม
แม่นก็แม่นส่วนมาก โรงงานเพิ่นก็มีรถรับส่งนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ ก็มีรถรับส่งเราก็ได้เสียคือเก่าล่ะครับ
อืม
เสียค่านั้นค่านี้ให้เพิ่นนะ เพราะเราก็เลยอยากเปลี่ยนประสบการณ์จั่งซี้แหมครับอยู่หั้นหลายปีแล้ว ก็เลยอยากเปลี่ยนประสบการณ์ครับ พอได้มาแล้วเออเป็นความฝันเลยแบบว่าตื่นเต้นแบบว่าบ่คิดว่าสิได้มาอีหลีจั่งซี้แหมครับแม่น ยังแบบนั่นคือกัน ตื่นเต้นอยู่ครับ <chuckles> ตอนแรกแรกอะตื่นเต้น
ตอนนี้ชินแล้วบ่ค่ะ
ชินแล้วครับแบบ
ชินแล้ว
จั่งใดล่ะชินแล้ว
ชินแล้ว
แม่น
ออกหน้ากล้องก็บ่เขินบ่อายแล้ว
แม่นครับ
แม่น
แต่ว่าเวลาอาจจะติดๆขัดๆจักหน่อยมันคนเว้าบ่ค่อยเก่งปานใดแหมครับ
ค่ะ
คนเว้าบ่ค่อยเก่งจักหน่อยครับ
อืม
นั่นล่ะ แล้วก็เลยแบบพยายาม อยากให้เจ้าของเว้าเก่งเก่งแบบคือจั่งเราเว้า อยู่กระจกจั่งซั้นจั่งซี้เนาะยังบางคนก็ว่าเราเว้าผู้เดียวเป็นบ้าอีกแต่ว่าคือเราอยาก
ค่ะ มัน
อั่น
มันก็คือเทคนิคอีกอย่างหนึ่งสร้างความมั่นใจให้เราเนาะเราหัดเว้าในกระจกอืม
แบบ แม่น แม่นครับ แม่น
อยู่ห้องนี้ก็นอนกับพี่เงาะน้อยบ่ค่ะ
แม่นครับเงาะน้อยกับพี่แอดมินล่ะ3-4คนนั่นล่ะครับ
อ๋อ โอเค
ครับผมอบอุ่นดีครับ
ขอบคุณขอบคุณพี่ยาวเป็นตาเบิ่งนะคะที่ให้บทสัมภาษณ์นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
มีหยัง ครับผมขอบคุณใหญ่เช่นกัน ครับผม ครับผม